ไก่ป่าทุกคนพอใส่กับดักวันนี้ถืไอไก่ป่านะี่หอกเลยขันมันนั่นเราไปอย่างพ่ถือทุกคนหากถือหมาวานนี่แหละ ต้มเม่ตบผูกแค่น,นี้พุ่นมือนหน้าเขาน่าไปโตหรือว่าไปโจบเบื้องมันเนาะเขาก่าจะไปตัดแม่มาให้ดูพุ่นอย่ให้พุ่นนะเห็นเธอเดี๋ยวเราจะคออนุญาตเก็บกอนนะแันน้อยๆเือไปดู พอใส่ลงมาเนี่ยลงไปแล้วลายล่างอยู่เข้มให้มันอาจจะเข้าไปกินให้อยูพุนละตองใหญ่เติบเล่เฮ้ยมันหวานนี่แหละมันถึกขึ้นไปตัดไหมนี่ก่อน จะตัดไหมนี่ก่อนเขาจะไปตัดไม้แล้ว้วเขาจะไปยามเบอ่อยางประมาณหลายล่างอยูนใส่ลงไปทั้งหมดกับดักพอใส่เอาคออนุญาตตัดไม้ก่อนทุกคนอืมลางนีฝาฝาลังนี้ัลน,นเดอบ์ได้ ไปเบื้องบนก่อนลำนี้ก็ฟาวกัการัเนี้ยฟาวบดถึกลำนี้บมดละ แขนนี่พุ่นะพูนตอนเอาไปมันแขนอยู่ไป อ,อ,อ,อนี้ออกฟ้าลังนี้คันหักเลยคันบูดละ ล้วเด็กน้องนีเก็ฟาบบดถืกี่แลดวนอนี่ก็ฟาอีกล้ สุดที่นี่นะเต้เหตุกับทอมนี้นี่ยะก็แล้วอ๋อ,อแล้วดูเก็บเกี่ยวแล้วทุกคนพี่น้องเนี่ยมะข้อสลืมแห้งแล้วไปกัดทอมน้ดูเป็นเนี่ย สอ่คนกับน้องทรายเฮ็ดไอ้บนนี้บนปะเขาหูดแล้วมาปะอันนี้นมามน้ำงามเลยครับนกเท็ดอืม ค่อยหลายมากเลยนะปลูกร,รมซาดแน่เลยนลานน้งยนอเอื่อนไปพูดแหละเขานะเอื่อนน้ำเฮือเอื่อน้ำปนสุบข้าวเลยโซมมานีเด้อ មកហើយបាត់ហើយຝົນຕົកយានទៀតតែឡានសុំមកកលយ៉ាងនេះខ្ញុំមិនដឹងថាមកគិតថាឡានអឺ ô anh không chăm chăm Cái này chăm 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 อนนี้สุกแล้วเง้ยตำมักทัวเผ็ดขนาดะดังไฟพุ่คนขวากไก่เห็ดกินก่อนพี่น้องอไก่ปลาล้มัดถึกเฮ่ยอร้วว่กับดักพุ่น ต้มไก่ต้มไก,อไก่อืมแกงแกงสดปเลยอดโมอดเวลา,ากินข้าวก็บกระทำหน่อย <c ười> ไปหน่อยเซฟหน่อยใช่หลายเซฟหลายไปเป็นดักกินบอาจังเนี่ย ฝากคำฝนอีกแล้วมันเนี่ยตกกันแล้วฝนตกมาตกกันแล้วฝนเป็นจันี้มืทุกวันนี่เขาเกี่ยวเขาเกี่ยวแล้วมา